สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่ในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่ขวัญก็จะพาน้องๆนะคะ ไปเล่น Build Battle นั่นเอง มาแล้วมาดูโจทย์กันดีกว่าค่ะทุกคน มีอะไรบ้างนะ Plum Tree Fishing Rods Boxing Ring Magic แล้วก็ Pencil ก็คือดินสอนั่นเองทุกคน ทำไมทุกคนเอาต้นปลาหมดเลยหรอ Boxing ได้ไหม <laughs> ไม่ทันแล้วค่ะทุกคนเฮ้ย Super Boat เหรอทุกคน เป็นเบ็ดตกปลา โอ้โห เบ็ดตกปลา มันก็ต้องเป็นน้ำเดี๋ยวทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นตรงนี้นะคะ ให้มันกลายเป็นน้ำก่อนนะ นี่ ขอเปลี่ยนพื้นเป็นน้ำ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นเกาะนะคะทุกคน เป็นเกาะเล็กๆตรงนี้ แล้วก็แบบว่าให้เป็นคนแบบทำท่าตกปลาอยู่ แต่ว่าเบ็ดของเราจะแบบว่าเป็นเบ็ดที่ใหญ่มากนะทุกคน โอเค ทำเป็นเกาะ ทำเป็นเกาะให้เขาก่อนนะ แหม ทำเป็นเกาะก่อน โอเคทุกคน เป็นเกาะประมาณนี้ แล้วเราก็จะสร้างคนแบบลวกๆนะคะทุกคน คนแบบลวกๆ ยังไงนะหรอ ก็สร้างคนแบบง่ายๆนะคะทุกคน ก็แบบว่าชิลๆ เดี๋ยวนะ ขอใส่เป็นชุดผู้หญิงแล้วกัน เป็นผู้หญิง <laughs> เป็นผู้หญิงแบบว่า ยืนตกปลาอยู่แล้วกันเนี่ยทุกคน นี่เป็นชุดผู้หญิงก่อนนะ อ่า โอเค เอวแบบ แอล เอส แอล เอส แบบว่าเป็นผู้หญิงแบบผอมๆไงทุกคน ก็เลยแบบว่าเป็นผู้หญิง แอล เอส อันนี้ก็จะเป็นหน้าของผู้หญิงนะ ปึ๊บปึ๊บ เอ่อ ตา ตา เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน เอาใส่ผมก่อนเลยแล้วกันทุกคน สีผมมันสีแดง <laughs> ไม่รู้เลยสิว่าเป็นใครอ่ะ ไม่รู้หรอก เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเราอ่ะ เออ เขาอาจจะมองว่าเป็นคุณป้าก็ได้ โห แต่ทรงนี้เหมือนคุณป้าจริงเลยทุกคน เดี๋ยวนึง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 โอเค อ่ะ เป็นผมประมาณนี้ทุกคน ไม่ดูตลกอ่ะ ไม่ดูตลกมาก โอเค ทำแบบว่าทำมือเหมือนแบบว่าถือเบ็ดอะไรอย่างงี้นะทุกคน แล้วก็แป๊บนึง เบ็ดใช่ปะ เบ็ดเราก็ต้องใช้เป็นไม้ทุกคน ใช้เป็นไม้ทำน่าจะสวย เราจะทำให้เบ็ดแบบว่ายื่นจากตรงนี้ไปนะทุกคน นี่ ถือเบ็ดตกปลาอยู่นะจ๊ะ ดูดีๆ นี่คือเบ็ดนะ ไม่ใช่อะไรทั้งนั้นแหละ มันคือเบ็ด เบ็ดใหญ่มาก จะบอกว่าเบ็ดใหญ่มาก <laughs> เบ็ดใหญ่กว่าคนอีก คนยังไม่สำเร็จนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวทำเบ็ดก่อน เพราะว่ากลัวทำเบ็ดไม่ทัน ไม่ใช่อะไร กลัวทำเบ็ดไม่ทัน ประมาณนี้ได้ไหมอ่ะ มันดูใหญ่ไหมเนี่ย โห ใหญ่มาก ใหญ่จริงทุกคน ใหญ่มาก เอาเป็นสี สีเทา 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 โอเค สีเทาเป็นแบบว่า ก้านเบ็ดที่มันย้อยลงมานะทุกคน อ่ะ ย้อยลงมา ย้อยลงมา ฮึบ อึ๊บ โอเค แล้วก็เป็นหัวเบ็ดนะคะทุกคน หัวเบ็ดใช้เป็นสีขาวแล้วก็สีแดงก็ได้นะ ขาวแดงน่าจะสวยนะ นี่ขาวแดงขาวแดงหัวเบ็ด เออ อยากทำแบบว่าปลากำลังจะกินได้ไหม <laughs> ปลา ปลาแบบกำลังแบบจะงับเบ็ดอะ มัน มันยากเกินไปไหมทุกคน มันยากไปไหม พี่ว่ามันก็มีความยากนะ ปลาจะงับเบ็ดเนี่ย เนี่ย มัน มันดูเหมือนปลาไหมล่ะนี่ มันดูไม่ค่อยปลาเลยอะทุกคน มันดูไม่เหมือนปลาเลย ปลาแบบกำลังจะงับ ต้อง ต้อง ต้องไปหาตาครับทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่ไปหาตาก่อน สีดำมาทำเป็นตา นี่ดูเหมือนปลาปะ น่าจะเหมือนอยู่นะทุกคน แล้วก็ใส่ตาให้ผู้หญิงด้วย อ่า ผู้หญิงตกปลา <laughs> เหมือนปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะได้อยู่นะคะทุกคน โอเคประมาณนี้ อ่า หุ้ย สวยอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป ก็ดูเหมือนปลาอยู่นะทุกคน เออ เหมือนปลาอยู่ โอเค ขอแบบว่าเพิ่มเติม particle เพื่อความสวยงามนะ เอาเป็นนี่ เป็นน้ำ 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 ทันไหมเนี่ย เหลือเวลาอีก สามสิบห้า วิ อุ๊ย เกือบไม่ทันแหละทุกคน เสร็จแล้วครับ เป็ดตกปลา สวยปะ สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าคนตกปลาอยู่ เห็นไหม อู้ เสร็จแล้วครับ โหวตกันดีกว่า โอ้โห ของเราคนแรกเลยเหรอ <laughs> ของเราสวยสุด ของเราสวยสุด โหวตเลย เห็นไง เบ็ดตกปลาของเราแบบว่าปลากำลังจะกินเบ็ดเลยอะ อะ คืออะไร โห เหมือนแบบว่าให้ซื้อเบ็ดตกปลาไม่สวยเลย super poop ไปเลยค่ะทุกคน เขาไม่ได้สร้างอะไรเลยอะ อุ้ย อันนี้ก็เหมือนเป็นเบ็ดตกปลาที่ตกอยู่ โอเค ให้โอเคแล้วกันนะอันนี้ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะทุกคนว่ามันเป็นเบ็ดตกปลาน่ะ อุ้ย อันนี้เบ็ดตกปลาสวย อันนี้ให้กูด โอเค สวยอยู่ สวยอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดมีอย่างอื่นน่าจะสวยกว่านี้นะ เฮ้ย อันนี้ก็เบ็ดตกปลา อันใหญ่มากดูดิ อ่ะ ให้กูดเหมือนกันครับ ไหน อันนี้ของใคร เบ็ดตกปลาของใคร ฮึ เบ็ดตกปลาแบบยาวมาก อันนี้ให้โอเคแล้วกันค่ะ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย อันนี้เป็นคนนั่งตกปลาอยู่ ทำไมเบ็ดเธอมันดูแบบ เป็นใยแมงมุมแบบนั้นล่ะ โอเคแล้วกันนะ อ้าว หู คนตัวเป็น โอ้โห อันนี้สวย อันนี้สวยให้ epic เลยละกันค่ะทุกคน คนนี้ชนะแน่นอน สวยมาก ว้า เดี๋ยว ตกปลาผิดประเทศปะเนี่ย ให้ภูมิ มันแปลกๆนะเบ็ดตกปลาเนี่ย อุ้ย เบ็ดอันนี้ใหญ่มาก อันนี้ให้กูดให้กูดค่ะทุกคน เบ็ดตกปลาใหญ่มาก ว้าว อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าเบ็ด เอ่อ ไม่มีคนนะ แต่ว่าเป็นเบ็ดที่ตกปลาได้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ ให้กูด สวยอยู่นะ ว้าว อันนี้เป็นเบ็ดเล็กๆ แต่ว่าตกปลานิโมได้นะคะทุกคน ให้โอเคละกัน รายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อู้ คนไหนชนะ อุ้ย พี่ที่หกเลยเหรอ เอ้า อีกคนนึงควรชนะไม่ใช่เหรอ อ๋อ กลายเป็นคนนี้ชนะซะงั้น <laughs> มีโจทย์อะไรบ้างนะ Top Hat Birthday Cap Helicopter แล้วก็ Pixel Art ค่ะทุกคน อุ้ย มีแต่คนโหวต Pixel Art หมดเลยอะ เวอร์น่ะ มันสร้างยากนะ Pixel Art อะ โห แล้วได้โจทย์ Pixel Art ด้วยค่ะทุกคน ไม่นะ ควรสร้างอะไรดีเนี่ย ขอคิดก่อนละกันนะคะทุกคน อะไรที่มันดูเป็น Pixel Art แล้วมันดูแบบว่าสร้างง่ายๆนะทุกคน ไม่มีอะไรที่ดูสร้างง่ายเลยอะ สร้าง Among Us ได้ไหม จะทำ Among Us สีแดงนะคะทุกคน แต่ว่าจะใช้สีดำและสีแดง ยากอะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า <laughs> จะลองทำดูนะ อันนี้จะทำเป็นตัวสีแดงแหละ เออ สีแดง เป็น Among Us นะคะทุกคน Among Us Among Us นี่ มันต้องมานั่งวางอย่างเงี้ยทุกคน Pixel Art อะ เอ๊ะ ขา ขาแบบอย่างนี้ได้ โอ๊ย อย่างนี้ได้หรือเปล่า มันน่าจะต้องสาม สามเท่ากัน แล้วก็ อ่า เป็นตัวแบบนี้นะทุกคน มา แล้วก็ทำหัว ทำหัวแบบหลิมๆนิดนึง โอเค หัวประมาณนี้ หลิมๆ <laughs> หัวหลิม หัวหลิม Among Us หัวหลิม ได้ปะเนี่ย หรือว่ามันอาจจะต้อง เออ พี่ว่ามันต้องอยู่อย่างนี้ว่ะทุกคน แล้วก็ค่อยเป็นอย่างนี้ เออ มันถึงจะสวย เออ ต้องเป็นหัวอย่างนี้ ใช่ใช่ ถูกถูก อ่า ถูกต้องค่ะทุกคน แล้วก็มาเติมสีให้น้องนะครับ ว้าย ลำบากอีกทุกคน ไปไปไป ลำบากทุบเนี่ย ไม่ใช่เลยหรอก ลำบากทุบ ลำบากการวาง เหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีกว่านะคะทุกคน ถ้าเกิดทันนะ พี่จะใส่รายละเอียดอย่างอื่นด้วยนะคะทุกคน อย่างเช่นแบบว่าหมวกของน้องอะไรแบบนี้นะคะ ให้มันดูแบบเป็น Among Us ที่แบบน่ารักนิดนึงนะ แต่ว่าไม่รู้จะทันหรือเปล่าทุกคนเวลาเนี่ย สองนาทีกว่าๆ ตอนนี้คือแบบว่าเร่งมือทุบมาก เพราะต้องมานั่งวางอีก เฮ้ย โอเค น้องจะต้องมีแขนฝั่งหนึ่ง แล้วฝั่งไหนคือข้างหน้าวะทุกคน โอเค เราจะทำแขนตรงนี้แล้วกันนะคะ ทำแขนตรงนี้ โอเค แขนของน้องก็ออกมาประมาณนิดนึงแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวทำใหญ่เกินมันจะไม่ทันนะ โอเค ประมาณนี้ โอเค ให้น้องหันหน้าไปทางนี้นะคะ ให้น้องหันหน้ามาทางนี้ โอ้ย ลืมไปว่าต้องทำหน้าน้องอีกนี่หว่าทุกคน <gasps> ชิบหายแล้ว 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 ลืมไปว่าต้องทำหน้าน้องเป็นแบบกระจกใสๆอีกอ่ะ ลืมไปเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน พี่จะไม่ทำแบบใหญ่มากเพราะมันจะไม่ทันเอานะครับ แค่นี้คือพี่ก็แบบรู้สึกว่ามันจะไม่ทันแล้วอ่ะทุกคน <laughs> เอาเป็นสีขาว สีขาว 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 โอเค ไม่น่าจะได้ตกแต่งแล้วว่ะ แค่ทำแค่นี้ก็แบบว่าไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ย ลกไปหมดแล้ว เอ้ย สวยอยู่เด้อ ทำเป็นเล่นไป เออ ทำเป็น Among Us แล้วก็เป็นหัวใจให้น้องแล้วกันนะคะ แบบมีความมุ้งมิ้งหัวใจอะไรเงี้ย เออ มันดูเหมือนหัวใจไหมอะทุกคน มันดูเหมือนหัวใจไหมก่อน เออ ทำหัวใจให้น้อง แป๊บนึง ว้าว โอเค ทำหัวใจให้น้องค่ะทุกคน เป็น Pixel Art Among Us นั่นเองนะคะทุกคน นี่ สวยเปล่า เสร็จแล้วนะ ไม่รู้เติมอะไรดี เอา Particle ใส่ไหม ให้แบบว่าเป็นหัวใจให้น้องอะไรอย่างเงี้ย Particle Heart โอเค ให้แบบน้องมีความแบบมุ้งมิ้ง อ่ะ ตรงนี้ เอ้ย หัวใจให้น้อง ได้ป่ะ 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 น่ารักอยู่นะ เตรียมตัวโหวตกันดีกว่าครับ ถึงเวลาแห่งการโหวต โอ้ของเราคนแรกเลยเหรอ สวัสดีเรา Among Us เอง วู้ฮู้ มีหัวใจด้วยน่ารักปะ <laughs> ไม่รู้จะมีคนโหวตให้เราเปล่า เฮ้ย อันนี้เป็นต้นซากุระปะเนี่ย ซากุระปะ เหมือนซากุระหรือเปล่า ไม่รู้ทุกคนให้โอเคแล้วกัน อุ้ยสร้างเล็กมากเลยนะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ดาบ อุ้ยเป็นดาบค่ะทุกคน แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะ เออ ให้โอเค ให้โอเค มีความพยายามในการทำเป็นดาบเพชร อุ้ย ปิกาจู น่ารัก เอากูดไปเลยจ้า หน้าตาน่ารักเชีย <laughs> ยิ้มกว้างเลย ปิกาจูอ่ะ อุ้ย อันนี้เป็นดอกไม้ค่ะทุกคน อุ้ยสวย ให้กูดไปครับ สวยมาก เป็นเหมือนแบบว่าดอกไม้ที่อยู่ในรูปอะ เป็นรูปอะ เออ สวยมาก เฮ้ย มีคนทำ Among Us เหมือนเราเลย เอ้ย เขาก็ทำสวยนะทุกคน เออ ให้โอเค <laughs> ของเราสวยกว่า บอกเลยว่าของเราสวยกว่า นี่อะไรอ่ะ เออเหมือนเขาจะทำอะไรเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาทำไม่เสร็จปะ น่าจะทำไม่เสร็จทุกคน อันนี้ให้พูฟแล้วกันทำไม่เสร็จอ่ะ อุ้ย อันนี้คืออะไร เหมือนคาถาหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่า ดูไม่ออกทุกคนให้โอเคแล้วกัน เอฟเฟกต์มันดูเยอะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรเนี่ย เอ่อ อันนี้เป็นหมวก หมวกลูฟี่ป้า หมวกฟาง เออ ให้โอเค อืม สวย สวย ฮะ นี่คืออะไรน่ะ เขาทำไม่เสร็จแน่เลย เขาจะทำ โอ้โห ภาษาจีนมาเชียร์ทุกคน no word ก็ได้ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาคืออะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย ติ๊กแมน ติ๊กแมน เฮ้ย อันนี้เป็นหมวกเพชรครับทุกคน อ่ะ ให้โอเค หมวกเพชร สวยนะ สวย สวย สวยอยู่ สวยอยู่ เฮ้ย นี่คืออะไรน่ะ โปเกมอน ฉันจะจับนายแล้วนะ ปิกาจู โอเค ให้กูดไปค่ะทุกคน ด้วยความสร้างสรรค์ของเขานั้น น่ารักมาก อุ้ย พี่ขวัญได้ที่สามครับ ได้เจ็ดสิบคะแนนค่ะทุกคน แต่ว่าที่หนึ่งได้เป็นโปเกมอน ฉันจะจับนายแล้วนะ โอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Build Battle นั่นเองนะคะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ